ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงที่2ของรายการเยาวราชสโมสรนะครับ คุณหญิงเมื่อกี้ที่เราผมได้ถามถึงว่าคุณหญิงนะฮะทำงานให้สังคม
ค่ะ
มากมายเยอะมาก ตกลงคุณหญิงเอายกหลักๆดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว <laughs> คงจะยกทั้งหมดคง
คงจะยกมาไม่หมดนะคะอาจารย์เม้ง
มาไม่หมดมันเป็นร้อยๆนะหลักๆมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะก็เรียนว่าจะทำงานด้านสังคมเนี่ยมากว่า30 ปี
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่เนี่ย คนอาจจะมองงานสังคมไปในเรื่องของงานสงเคราะห์ค่อนข้างเยอะ
ครับ
อืม
แต่ว่า แนวทางที่เรียนทำแล้วก็วางมาโดยตลอดเนี่ยเราเน้นในเรื่องของการพัฒนา
อืม
มากกว่าการสงเคราะห์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะจับงาน ในเรื่องของสตรีและเด็ก มาโดยตลอดนะคะ
อ๋อ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีมูลนิธิของครอบครัวที่เราทำเน้นในเรื่องการศึกษา
ค่ะ
ให้กับเยาวชนรุ่นใหม่
ครับ
นะคะเพราะว่า
อืม
คือ ทั้งตัวดิฉันเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเรา ยึดถือมาโดยตลอดว่าการที่เราจะให้ อะไรกับคนคนหนึ่งเนี่ยดีที่สุดเนี่ยไม่เท่ากับการให้การศึกษา เพราะเหมือนกับ
อืมสุด
อืม
ว่าให้
ยอดครับ
ค่ะ
สร้างเขาแล้วให้เขาไปสร้างตัวเองต่อมากกว่าที่เราจะ
ครับ
เน้นในเรื่องการสงเคราะห์เขาตลอดเวลานะคะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย เราก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของเด็กเยาวชนเนี่ยค่อนข้างมากโดยเฉพาะในเรื่องการศึกษานี่เป็นอันดับแรกเลย
ค่ะ
ครับ
ก็คุณพ่อก็ก่อตั้งมูลนิธิเกียรติร่วมมิตรเพื่อการศึกษามา
ครับ
ก็ปัจจุบันก็ดำเนินการมากว่า50
ครับ
ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากการให้ทุนการศึกษาเนี่ยเรายังเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยได้มีการไปทัศนศึกษาให้ความรู้เพิ่มเติมเรียกว่า
อ๋อ
ครบวงจร
อืม
นะคะ
ครับ
อืม
ในการที่จะพัฒนาเด็กคนคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะคะมาโดยตลอด นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำงานให้กับสมาคมเนี่ยหลากหลายด้วยกันตั้งแต่
ครับ
ครับ
ค่ะ
สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพนะคะแห่งประเทศไทย
ครับ ครับ
แล้วก็ ล่าสุดที่เพิ่งหมดวาระไปก็คือมาดำรงตำแหน่งประธานสภาสตรีแห่งชาติ
ครับ อืม
นะคะหนึ่ง
ครับ
ในวาระที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งก็ทำให้เราได้มีโอกาสเนี่ยทำงาน กับ องค์กรสมาชิกเนื่องจากว่าสมาชิกของสภาสตรีนั้นเป็นองค์กรสตรีทั่วประเทศ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะก็ได้ทำงานกับองค์กรสมาชิกในการช่วยกันทำงานเพื่อพัฒนาบทบาทของสตรีนะคะไม่ว่าทั้งในประเทศแล้วก็ในภูมิภาคแล้วก็ในต่างประเทศค่อนข้างมากนะคะ
ครับ ครับ
ก็ เองก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นผลงานอันหนึ่งที่ก็ภาคภูมิใจมาตลอดว่า
ครับ
ค่ะ
ครับ
จากการทำงานภาคสังคมเนี่ยเราสามารถเติบโตขึ้นมานะคะ
อืม
ครับ
จนได้มีโอกาสทำงานในระดับชาติ
อ
นะคะ
ครับ
ืม
นอกเหนือจากนั้นเนี่ย การทำงานในองค์กรอย่างนี้เนี่ยก็จะทำให้เรามีโอกาสทำงานกับองค์กร ระดับนานาชาติ
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับเด็กและสตรีด้วย
อื
ครับ
นะคะ
ม
อืมค่ะ
ก็อันนั้นก็เป็นบทบาทซึ่งก็ต้องทำควบคู่กันมาโดยตลอดแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในขณะนี้ในปัจจุบันเนี่ยเรียนก็มาดำรงตำแหน่งประธานสภาองค์การพัฒนาเด็กและเยาวชน
อ
ในพืระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระเทพรัตน์
ม
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ซึ่งสภานี้ก็เป็นสภาที่มีองค์กรเอกชนที่ทำงานด้านเด็ก นะคะมาเป็นองค์กรสมาชิกใน
อืม
ครับ
การทำงานร่วมกัน
ค่ะ
ซึ่งก็ในประมาณกลางเดือนพฤษภาเนี่ยเราจะมีการจัดการประชุมเยาวชนอาเซียนที่
ครับ
อืม
ประเทศไทย
ครับ
นะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่า ในปีนี้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประธานประสานงานเยาวชนอาเซียน
อืม
นะคะ ส่วน ในเรื่องของอีกบทบาทหนึ่งซึ่งก็ทำมาโดยตลอดควบคู่กันมาก็คือในเรื่องของการสานสัมพันธ์ระหว่างไทยและจีน
ไทยจีน
นะคะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็จริงๆตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็
ครับ
ค่ะ
สาน ในเรื่องนี้มาโดยตลอดก็เผอิญดิฉันก็ได้มีโอกาสเริ่มทำงาน
ค่ะ
ร่วมด้วยตั้งแต่
ครับ
ก่อนเริ่มสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย
ค่ะ
ครับ
นะคะตอนนั้นตั้งแต่สมัยมีกายกรรมกวางเจาเข้ามามี
อ่า
อืมครับครับ
การแสดงของ จีนต่างๆเข้ามา
ค่ะ
ครับ
ในประเทศเป็นลำดับนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสเนี่ยร่วมกับเช่นสมาคมมิตรภาพไทยจีน
ค่ะ
นะคะในการที่จะดำเนินกิจกรรมต่อเนื่อง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็กระทั่งจนกระทั่งล่าสุด เมื่อได้มีโอกาสได้รับเชิญไปเยือนจีน
ครับ
ในหลายๆครั้งนะคะตามวาระต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้แทนของสภาสตรีหรือล่าสุดมาตอนหลังเนี่ยก็
อืมค่ะ
ทางรัฐบาลจีนก็เชิญไปในฐานะที่เป็น
ครับ
ผู้สืบทอด นะคะ
อืม
เรียกว่าอะไร
ผลักดันให้มีการ
ชาวจีนพ้นทะเล
พ้นทะเล
อ๋
ในประเทศไทย
อ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ทางรัฐบาลจีนก็จะมีคัดเลือกพวก นักธุรกิจรุ่นใหม่ นะคะ
คุณหญิงก็ได้รับรางวัล
ค่ะ
ไป
นะฮะ
อ๋อ
นะคะแล้วก็ เดี๋ยวนั้นก็ได้เป็นหัวหน้าคณะของคณะแรกนะคะ
ค่ะ
ไปร่วมประชุมนะคะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเขาก็จัดเฉพาะแค่อาเซียน
ค่ะ
แล้วก็เรียนก็ได้ไปแนะนำว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะแล้วก็น่าที่จะขยายผลไปในระดับโลก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องทำต่อเนื่องจนปัจจุบันเนี่ยเขาทำติดต่อกันมาแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เรียนว่าปีนี้เป็นปีที่12แล้วมั้งคะ
ค่
อืม
นะคะ
ครับ
ะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ ได้เกิดประโยชน์มากขึ้นก็คือการที่เมื่อเรากลับมาแล้วเนี่ยเราได้มารวมตัวกัน
ครับ
แล้วก็ก่อตั้งเป็นสมาคมธุรกิจไทยรุ่นใหม่
อืม
อันนี้
หรือที่
อืม
สมาคมนี้เป็น
เราเรียก
ค่ะ
คุณหญิงผู้ที่
เป็นผู้ก่อตั้ง
อ๋
ก่อตั้ง
นะคะร่วมกับ
อ ค่ะ
คณะน้องๆรุ่น1รุ่น 2นะ
ครับ
ค่ะ
คะก็เพราะว่าเราเห็นความสำคัญว่า ทางจีนเนี่ยก็ให้เกียรติรุ่นพ่อรุ่นแม่มาโดยตลอด
ครับ
ค่ะ
นะคะแต่ว่า สิ่งที่ถ้าจะให้มันยั่งยืนและต่อเนื่องไปก็ต้องสืบทอดต่อๆกันไป
ค่ะ
ฉะนั้นการที่ เขามาให้ความสนใจกับรุ่นลูกรุ่นหลาน
ครับ
อันนี้เป็นสิ่ง
ค่ะ
ที่สำคัญโดยเฉพาะจีนเนี่ยก็ให้สำคัญกับประเทศไทยค่อนข้างมาก
ครับ
ครับ
อืมค่ะ
นะคะคราวนี้แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ารุ่นของดิฉันเองเนี่ย ก็น้อยคนที่จะพูดจีนได้
อ๋อค่ะ
นะคะเราอาจจะค่อนข้างเสียเปรียบว่าไปถึงแล้วเนี่ยประเทศอื่นๆเนี่ย
ครับ
ครับ
ชาวจีนพ้นทะเลเข้ามานี่ก็พูดจีนได้หมด
ครับ
เออ
นะคะแต่เราอาจจะไม่ค่อยได้
แต่คุณหญิงได้ไม่ใช่เหรอคุณหญิงได้หลายภาษานี่
อืม
ตัวนี้เองอาจจะเรียกว่าได้นิดหน่อยนะคะเพราะว่าเคยได้ไปอยู่ที่
ค่ะ
ครับ
ไต้หวัน
ครับ
อ๋อค่ะ
ด้วยวิสัยทัศน์ของคุณพ่อเอง
ครับครับ
ค่ะ
ว่าวันหนึ่งเนี่ยประเทศจีนเนี่ยก็ต้องเปิดประเทศ
ค่ะ
แล้วก็มีประชากรถึงพันกว่าล้านคนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ก็เปิดประเทศแล้วเราสามารถสื่อสารกับเขาได้เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะได้เปรียบแล้วก็กล้าสามารถก้าวไปในอีกระดับหนึ่งแล้วก็สามารถ
ครับ
สื่อสารกับประเทศยักษ์ใหญ่ของโลกได้นะคะอันนั้นก็เลยเป็นสิ่งที่คุณพ่อส่งไปตอนนั้นนะคะไปอยู่ไต้หวัน
ค่ะ
ครับ
ก็
อืม
พอพูดได้บ้างในบรรดาของน้องๆทั้งหลาย
อ๋อค่ะ
นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อเรากลับมา ก่อตั้งแล้วเนี่ยก็พยายามเชิญชวนรุ่นถัดๆมาเนี่ยให้เข้ามาร่วมทำกิจกรรมร่วมกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะในเรื่องการสานสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือว่าสานสัมพันธ์
อ๋อ
ระหว่างกันเองหรือว่ากับประเทศอื่นๆที่เป็นตัวแทนไปด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นคิดว่าตรงนี้เป็นโอกาสมากเลยที่จะทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ย
ค่ะ
ได้สามารถ ใช้โอกาสนี้ในการ เติบโต
อืม
ค่ะ
ตัวเองต่อไป
ครับผม
อืม
ค่ะ
คุณหญิงมีทั้งธุรกิจส่วนตัวธุรกิจของครอบครัวนะครับแล้วก็งานของสังคม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เท่าที่ฟังมาเนี่ยคุณหญิงแบ่งเวลายังไงครอบครัวบ้างครับเนี่ยตอนนี้ ยังไม่ได้ฟังถึงเรื่องครอบครัวเลยว่าเอ๊ะเย็นนี้จะต้องเข้าบ้านหรือเปล่าอะไร
<laughs>
ก็
ค่ะ
จริงๆก็อย่างที่เรียนมาโดยตลอดว่าส่วนใหญ่คือเรียนก็ต้องใช้
ครับ
เขาเรียกอะไรฮะใช้เครื่องมือใช้คน
อืมครับ
นะคะในการบริหารจัดการ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็ ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเขาเรียกว่า ความสมดุลของชีวิต
อื
นะคะ
ม
อืม
คือไม่ได้อยากให้อย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยสุดโต่งจนเกินไป
ครับ
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าอยากให้ทุกด้านเนี่ย สามารถมี balance ของตัวมันเองไ
อื
ค่ะ
ม่ว่าจะในเรื่องชีวิตส่วนตัวนะคะ
ม ครับ
ชีวิตการงาน
ครับ
แล้วก็การอุทิศตนให้กับสังคม
อืม
นะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าเรียนเนี่ยถูกเลี้ยงดูมาเรียนคิดว่า
ครับ
อาจจะไม่ค่อยเหมือนกับครอบครัวทั่วๆไป
อ๋อ
เนื่องจากว่า คุณพ่อเนี่ยกับตัวเรียนอายุห่างกันค่อนข้างมาก
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ อาจจะมีคุณแม่เป็นตัวเชื่อมที่ดี แต่ว่าวิธีการที่ท่านอบรมสั่งสอนเราเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็จะมีรุ่นแบบคุณย่าคุณยายมาดูแลชีวิต
อ่า
อืม
ครับ
ประจำวัน
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ไปรับไปส่งอะไรทั่วๆไป
อืม
แต่ว่า สิ่งที่เป็นเรื่องเป็นราวไม่ว่าจะในเรื่องการเรียนในเรื่องการดำเนินชีวิตอะไรต่างๆเนี่ย ท่านจะเป็นผู้คล้ายๆเหมือนเป็นที่ปรึกษาแนะนำ
อืมค่ะ
แล้วก็พยายามหาสิ่งดีๆ
ค่ะ
ให้เราทำเช่น ตอนที่เรียนอายุคิดว่าประมาณอายุ15ก่อนที่จะได้มีโอกาสไปเรียนต่อเมืองนอก
ค่ะ
ครับ
นะคะ ทุกเวลาปิดภาคฤดูร้อนเนี่ยท่านจะมีกิจกรรมให้เราทำตลอด ไม่ว่าไปฝึกลูกเสือไม่ว่าไปฝึกสอรด
อืม
ครับ
นะคะคือทำกิจกรรมทุกรูปแบบติดตามคุณพ่อคุณแม่ไปดูงานไปทำงานอะไร
ค่ะ ค่ะ
อืม
บ้าง
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยทำงานอาชีพค่อนข้างหนักมาก
อืม
เราบางทีที่เป็นเดือนไม่ค่อยเห็นหน้าท่านนะคะ
ค่ะ
แต่วิธีการที่สื่อสารเนี่ยก็คือเราติดตามท่านไป
ค่ะ
หรือท่านจัดวางให้เช่น
ครับ
มีอยู่ปีหนึ่งก็คือส่งเราเนี่ยไปที่อิสราเอล
ครับ
อืม
ไปอยู่ในคีบุตส์ก็คืออยู่ในคอมมูน
ค่ะ
ครับ
นะคะ
อ๋อ
ซึ่งในฐานะเราเป็นเด็กเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โหเราจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ
ค่ะ
แต่จริงๆเบื้องหลังแล้วไม่ใช่ค่ะท่านก็ส่งให้เราไปดูว่า
ค่ะ
เป็น
ประเทศที่เขาเป็นทะเลทรายทั้งหมดนี่เขาพัฒนาตัวเขาเองอย่างไร
อืมค่ะ
นะคะ แล้วก็ให้เราไปอยู่ในคอมมูนเนี่ยเราก็ต้องไปประพฤติปฏิบัติเหมือนคนที่เขาอยู่ในนั้นคือ
ครับ
ค่ะ
ต้องไปทำงานไปทำสวนไป
ค่ะ
เข้าเรียนไป บางครั้งต้องไปทำงานในห้องครัวแล้วก็ดูการที่เขาบริหารจัดการคอมมูนกันเอง
ค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่งเล็กๆก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเดนก็คิดว่า ท่านเคยบอกอยู่เสมอว่าเวลาจะเรียนรู้อะไรเนี่ยอยากให้ไปเห็นเองสัมผัสเองและ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทำเองเราจะซึมซับเนี่ยได้ดีที่สุด
อืม
ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีที่ ท่านบอกไม่เป็นไรเราก็ไปดูก่อน
ค่ะ
วันนี้ไม่เข้าใจวันหนึ่งก็จะเข้าใจ
เนี่ยเป็นกุศโลบาย
อืม
เอาเป็นไป
ของการสอนลูก
ตะ
อิสราเอล
หลาน
ใช่อันนั้นไป
อ๋อค่ะ
อ๋ออ๋อไม่น่า
ที่ไปอิสราเอล
ค่ะ
ครับ
แล้วหรืออย่างน้องๆเนี่ยค่ะไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเรียนภาษาจีน
ครับ
ค่ะ
ท่านก็หยุดภาคฤดูร้อนก็ส่งไปเรียนพิเศษ
ครับ
อ
อืม
ที่ปักกิ่งสัก
ืม
2-3 เดือนในสมัยนั้นยังเพิ่งเปิดประเทศใหม่ๆนี่
ค่ะ
ลำบากมาก
ครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้สะดวกสบายเหมือนปัจจุบัน
ค่ะ
คือ วิธีการสอนของท่านก็จะเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดเราก็จะ
อ๋อ
ครับ
ซึมซับมาโดยตลอดแล้วก็
ค่ะ
ครับ
พอเราเห็นว่าท่านค่อนข้างแบบว่าโอ้โหทำงานหนักเพื่อเรา
ค่ะ
ครับ
เราในฐานะที่เป็นรุ่นโตๆหน่อย
ค่ะ
นอกเหนือจากดูแลตัวเองเราก็ต้องช่วยดูแลน้องๆด้วย
อืม
ก็เป็นการฝึกนะคะ
ค่ะ
ทำให้เราได้มีการ เรียกว่า ทำในสิ่งที่จะ
อืม
อบรมสั่งสอนให้เราต่อไปข้างหน้าเนี่ยสามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่
ค่ะ
เข้มแข็งแล้วก็สามารถช่วยตัวเองแล้วก็ช่วยคนอื่นได้ด้วย
อืม ค่ะ
เรียกได้ว่า บรรพบุรุษสอนมาอย่างไรเราก็ดำเนิน
ค่ะ
ครับ
ตามสืบเนื่องกันมา
ค่ะ
ครับ
ตลอดนะครับ
ใช่
น้องน้องแววเขาฟังสักนะ
และอยากจะทรา บความรู้สึกจริงๆคือรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณหญิงเนี่ยได้ให้อะไรมากมายแก่คุณหญิงมาตั้งแต่
ครับ ครับ
ค่ะ
เนี่ย
เด็กเลยนะคะ
ผมคิดว่า
อยากจะทราบว่าคุณหญิงเนี่ยประทับใจอะไรที่ได้เกิดมาเป็นตระกูลในตระกูลนี้ค่ะแล้วก็ประทับใจอะไรเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณหญิง
โอ โอเค ครับอย่างนี้
ค่ะ
คุณน้องแววก็รู้สึกฟังเพลินนะฮะ
ค่ะฟังเพลินมากๆค่ะ
อยากจะไปอิสราเอลเลยใช่ไหมเดี๋ยวก่อนที่จะฟังต่อผมเชื่อท่านผู้ชมก็คงอยากจะนะฮะอยากจะทราบนะว่าคุณหญิงว่าเก่งอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ายังทำอะไรบ้างทำไมถึงจะเก่งงี้
ค่ะ
ทุกคนว่าจะศึกษาว่าเรียนแบบคุณหญิงได้ยังไงฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมมาพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ